สวัสดีจ้า สวัสดีทุกผู้ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายโดนัท story จ้ะพี่น้อง ได้เวลาเข้าเที่ยงแล้วจ้ะ บ่ายสามโมงยี่สิบแปดนาทีแล้วตอนนี้ เข้าเที่ยงจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ยายโดนัทแกงหน่อไม้พี่น้อง บ่มีชะอมบ่มีอัน ไอ้อันผักอีตูหรือว่าอันใบมังลักนะจ๊ะ แต่ว่ามีเห็ดหูหนูจ้ะพี่น้อง เอาต้นหอมใส่แทนผักอีตูพี่น้องเลย ลืมซื้อบักบวบมาใส่นำบักบวบฝรั่งมาใส่ก็แซ่บเด้อพี่น้อง หอมดีคือกัน แล้วก็ แจ่วพริกป่นส้มๆพี่น้อง แจ่วบักนาว ข้าวเหนียวฮ้อนๆคือเก่าจ้ะเพิ่งนึ่งแล้วใหม่ๆควนทวนๆค่ะ เต็มติ๊บหม้อกอกพี่น้องเอ้ย มาจ้ะบ่เว้าหลายยายห่าง เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะจ๊ะ กดกระดิ่งไว้จังบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากคุณยายโดนัทจ้ะพี่น้อง เอาเข้าเรื่องอันใหม่ๆคือสิเป็น สิติดติดมือเนาะบานนี่คือบ่ได้ไปเล่นดิน แซ่บๆนำกันจ้า จำไปเลยพี่น้องแก้ว แก้วบักนาวสมๆ อืม อืม ตำพริกใส่กับแกงก็จนเผ็ดแล้วจำแก้วใส่อีกพี่น้อง มันจังสะใจ มื้อนี้อากาศดีแต่เย็นพี่น้องหนาวเย็น อืม เขาเป็นหยังคือสิติดมือข่อยเนาะบาดนี้พี่น้องเอ้ย ข่อยคือบ่ได้ไปเล่นดิน อืม แซ่บ นัวกำลังดี พิษแต่ฮ้อนพี่น้อง เพิ่งแล้วใหม่ๆเนาะ บ่ใส่ลูกโดดจ้ะพี่น้อง ตำพริกใส่หลายโพด ก็เลยบ่เอาลูกโดดใส่ เผ็ดแล้วเนาะ ปานนั้นยังจำแจ่วใส่อีก แกงหน่อไม้ต้องมีแก้วพี่น้อง แก้วพริกป่นหรือว่าแก้วพริกกีพริกสด จังได๋ก็ต้องมีแก้วถ้าแกงหน่อไม้ เข้ากันดีนะ ผักขะแยงก็บ่มี ในตู้ก็หมดล่ะ บ่ได้เข้าในเมืองบ่มีผักไทยล่ะ ถ้าร้านค้าอยู่นี่ก็ สิมีตั้งแต่อั่น <coughs> ต้นหอมผักชี บ่ค่อยมีผักแบบไทยๆอะ ร้านนั้น ร้านค้าฝรั่งเนาะจ้ะ อืม แซ่บพี่น้อง แกงหน่อไม้ร้อนๆมื้อนี้ เข้ากับบรรยากาศมากเลย อากาศเย็นจ้ะพี่น้อง แดดออกแต่ว่าหนาวเย็น อืม สิเข้าอั่น หน้าหนาวเนาะจ้ะ แม่นแดดมันได้ก็หนาวเย็นคือเก่าพี่น้อง อืม บ่ใส่ข้าวเบียร์ให้มันอั่น มันข้นแรงเนาะจ้ะใส่อยู่ เพราะว่า ถ้าเพิ่นอั่นร้อนร้อนจั่งซี้ถ้าเพิ่นยังข้นถ้าเพิ่นข้นอยู่น่ะเพิ่นสิ ยามเพิ่นเย็นแล้วเพิ่นสิอั่นสิข้นแรงเนาะจ้ะ ก็เลยใส่ บ่ให้ข้นแรง เวลาเพิ่นเย็นแล้วเพิ่นสิ พอดีเลย คนทวนๆพี่น้องหนึ่งเฮาก็แล้ว ใส่แล้วกินเลยแกงหน่อไม้ก็สุกพอดี ทั้งนึ่งข้าวทั้งเฮ็ดแกงหน่อไม้พร้อมกันเวลา เดียวกันไปเลย หน่อไม้ปิดเด้อจ้ะบ่แม่นหน่อไม้สด หน่อไม้เป็นหน่อแบบเขาเจ้าใส่ถุงนะถุงละห้าหกหน่อจังซี้ เราก็มาฝานเอาฝานบางๆ ต้มให้จืดซะก่อนจั่งแกงพี่น้อง แซ่บ แกงหม้อบักใหญ่มา แกงมื้อนี้กินฮอดมื้ออื่น ถุงหนึ่งมันสิมีอยู่ ถุงนี้มีอยู่อั่น หกหน่อหน่อที่หกบ่ใหญ่ปานใดจ้ะ เวลาเราฝานแล้วมันได้หลายเนาะจ้ะ ใส่เห็ดลงไปอีกมันก็เลยได้หม้อใหญ่เพิ่มขึ้น ซื้อเห็ดหูหนูมา ที่แรกว่าสิยำวุ้นเส้นกิน ซื้อมาหลายมื้อแล้วบ่ยำจักเที่ย ก็เลยคิดพ้อโอ๊ย แกงหน่อไม้ ใส่เห็ดหูหนูกินดีกว่าค่ะ ร้อน ลวกปากข้อย อืม ขออนุญาตใช้มือลุยเด้อจ้ะ กินผู้เดียว บ่ไผกินนำดอกพี่น้อง อยู่บ้านผู้เดียว อาหารไทยแฟนบ่กินอยู่แล้ว แฟนยายโดนัทบ่ใครกินอาหารไทยพี่น้อง กินบ่เป็นแล้วก็บ่หัดพร้อม กินเป็นไข่เจียวกับข้าวผัด นั่นนั่นบอกอืม บอกให้หัดกินก็บ่หัดแม่พี่น้อง คือว่าเนาะฝรั่ง สิคือกันกับเราล่ะบ่มักอาหารบ้านเพิ่น มันก็กินอาหารบ้านเรา อืม แซ่บ เทิงเผ็ดเทิงร้อนพี่น้อง ร้อนแกง ข้าวก็ร้อนแกงก็ร้อน จ้าสำหรับคลิปนี้ยายโดนัทฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกคำติชมเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้ะที่เข้ามาติดตามยายโดนัท <coughs> จั่งใดก็ขอให้ เอฟ ซี ร่ำๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงเด้อจ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า ไปแล้วจ้า